สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ 300 ล้านคนในประเทศอาเซียน ที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียกันต่อนะคะ อินโดนีเซียมีประชากรเป็นจำนวนมาก ราว 250 ล้านคนนะคะ ส่งผลให้อินโดนีเซียมีตลาดขนาดใหญ่ เพราะว่ามีกำลังซื้อที่มากนะคะ บวกกับค่าจ้างที่ไม่ค่อยสูงนักทำให้ประเทศอินโดนีเซียสามารถดึงดูดนักลงทุนเข้าไปในอินโดนีเซียเป็นจำนวนมากที่สำคัญนะคะการเมืองที่มั่นคงทำให้เสถียรภาพทางการพัฒนาเศรษฐกิจของอินโดนีเซียเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในภาษามลายูขอเสนอคำว่าตลาดนะคะตลาดในภาษามลายูก็คือ pasar pasar แปลว่าตลาดหรือสถานที่ที่แลกเปลี่ยนและซื้อสินค้าค่ะ
ปาซาร์แปลว่าตลาดหรือสถานที่แลกเปลี่ยนและซื้อขายสินค้าค่ะ
Harga harga pasar Harga harga pasar แปลว่าราคาตลาดค่ะ
Harga harga pasar แปลว่าราคาตลาดค่ะ
ถ้าเราจะบอกว่าการตลาดนะคะในภาษามลายูก็คือ pemasaran pemasaran
Pemasaran แปลว่าการตลาดค่ะ
ค่ะถ้าจะบอกว่าตลาดมีขนาดใหญ่นะคะก็คือ pasar yang besar pasar yang besar นะคะ Indonesia ada pasar yang besar Indonesia ada pasar yang besar แปลว่าอินโดนีเซียมีตลาดที่มีขนาดใหญ่ค่ะ
Indonesia ada pasar yang besar. อินโดนีเซียมีตลาดที่มีขนาดใหญ่ค่ะ
Besar แปลว่าใหญ่ pasar แปลว่าตลาดค่ะ
เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียค่ะ อินโดนีเซียเป็นแหล่งเครื่องเทศที่สำคัญของโลก สร้างจุดดึงดูดให้แก่พ่อค้าชาวต่างชาติจากทั่วโลกนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดเส้นทางเดินเรือสายสำคัญอีกแห่งหนึ่งของโลก และที่สำคัญก็ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ทำให้ประเทศอินโดนีเซียมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์แห่งหนึ่งของโลกค่ะ
ค่ะสำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าเรือนะคะเรือที่มีขนาดใหญ่นะคะในภาษามลายูก็คือ kapal Kapal
Kapal แปลว่าเรือ หรือเรือขนาดใหญ่ค่ะ
แต่ถ้าเรือพายนะคะในภาษามลายูก็คือ perahu นะคะ perahu
Perahu แปลว่าเรือพาย ส่วนคำว่า kapal แปลว่าเรือ เรือขนาดใหญ่ค่ะ
Kapal dari seluruh dunia pergi ke Indonesia. Kapal dari seluruh dunia pergi ke Indonesia. แปลว่าเรือจากทั่วโลกนะคะ มุ่งสู่อินโดนีเซียค่ะ
Kapal dari seluruh dunia pergi ke Indonesia แปลว่าเรือจากทั่วโลกมุ่งสู่อินโดนีเซียค่ะ
Seluruh dunia seluruh dunia แปลว่าทั่วโลกค่ะ
Seluruh dunia แปลว่าทั่วโลกค่ะ
ค่ะคำว่า pergi แปลว่าไปนะคะ kapal แปลว่าเรือหรือเรือขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ Kapal dari seluruh dunia pergi ke Indonesia แปลว่าเรือจากทั่วโลกนะคะ มุ่งสู่อินโดนีเซียค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th